สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง เด็กน้อยรุ่นนี้กันครับ รุ่นนี้กำลัง กำลังเก็บงานครับกำลังฝึกงานให้ครับ มาเบิ่งผลงานของเขากันครับผม
ยกโป้หน่อยค่ะยกโป้หน่อยค่ะ
ทีมงานเสื้อแดงครับ ถ้าเฮ็ดงานเรียบร้อยมื้อนี้เดี๋ยว จะมีรางวัลให้นะครับนะ เร่งมือกันใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เร่งมือเขาเร่งมือเขาหลังจากล้างจานแล้วก็ ตากแห้งเรียบร้อยก็ เอามาตากแห้งนะครับ ตากแห้งเพื่อที่ส่งวัดนะครับ ได้ทีมงานตัวน้อยๆแล้วป สี่ ป ห้า ป หก
นั่งดีนั่งดีนั่งดี
ใหญ่กว่านี้ไปกรุงเทพหมดนี่ครับ
นั่งดีแล้วนั่งดีแล้วนั่งดีแล้ว
เก็บจานขึ้นรถนะครับไปส่งนะครับ
นั่งดีนั่งดี
ไปกันครับ พาไปส่งจานอยู่วัด เอาหอดวัดแล้วครับ เอาคนละไม้คนละมือบ่ต้องฟ้าวก็ได้ซ่าๆ เออ ซอยกันคนละคนละชิ้นคนละชิ้นเออ ส่งของวัดเปิดประตูเก็บเองครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งพวกเขาเฮ็ดกันครับ หมู่เฮาก็ เบิ่งเขาครับฝึกเขารุ่นนี้ครับต่อไปสิเป็นกำลังสำคัญสำหรับพวกเฮานะครับผม นี่ครับทีมเสื้อแดงนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี่เดี๋ยวเขาสิมีรางวัลนะครับ ไปเบิ่งรางวัลของเขาครับสิเป็นหยังครับ นี่นะครับ หลังจากเก็บถ้วยเก็บจานก็เข้า ห้องเก็บของอยู่วัดนะครับนี่ เก็บเข้าไปครับแอบบ่มีบ่ฮู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยครับ แย่งกันแย่งกันทำนะครับเด็กน้อย มีแต่ เด็กประถมนะครับนี่ป สี่ ป ห้า ป หก ผู้ใหญ่คือป หก ผู้น้อยป สี่ เก็บของเรียบร้อยครับ ไปกันครับนี่ครับรางวัลที่เขาจะได้รับนะครับวันนี้มาที่ลอยแก้วจงเจริญนะครับ หรือว่าหนองจงเจริญลอยแก้ว สาขาอำเภอสำโรงทาบนะครับ เลือกตามสบายเลย ผู้จัดการน้องว่ากินไปตามสบาย เอาซ้ำท้องมีใส่ได้ จัดให้โดยผู้จัดการ
อ่ะทุกคนที่นี่ที่ไหนทุกคน
น้องนะครับ
หนังยงเจริญ
น้องจงเจริญร้านอะไรนะ
ทีมเสื้อแดงก็เลยลงมือลุยบุกกันอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ อันนี้บุฟเฟ่ต์เหรอหยิบเอาหยิบเอาดิ
อยากแล้ว
กินให้อิ่มให้พุงกลางไปเลยนะครับวันนี้ครับ จัดไปให้เต็มพุงครับสำหรับทีมเสือแดงมื้อนี้ครับ ร้านหนองจงเจริญนะครับเด้อสำหรับผู้ใดที่ชมคลิปนี้ก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ อยู่สี่แยกจงเจริญนะครับ มาจากสารคามก็ ประมาณสิบ สิบสองกิโลครับ ถึง
แซลมอนโอ้โหแซลมอนด้วย
ทางเส้นไปรัตนะนะครับ
โอ้มีแซลมอนด้วย
ออกจากสารคามไปรัตนะอยู่ประมาณกมที่สิบสองนะครับ ร้านลอยแก้ว ได้แฟรนไชส์ของลอยแก้วนะครับ
กุ้งตัวนี้มันตายป่ะ
โอ้กุ้งย่างเกาหลีนะครับมีสิ่งของให้เลือก
ลงไป
กว่าสิบแปดชนิดนะครับ
ไปกินสลาย
ให้เลือกได้ตามสบายครับ สิบแปด กว่าสิบแปดชนิดนะครับมากกว่าสิบแปด สิบแปดอย่างนะครับ
อร่อยไหมทุกคนอร่อยไหม
เลือกกินตามสบายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด
วันนี้ยังมันก็กินล่ะ
กระดิ่งให้ท่านนะครับเพื่อ เพื่อรับชมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าก็มีภารกิจอย่างของเด็กน้อยพวกนี้ก็เดี๋ยวสิผมสิ ลงให้เบิ่งนะครับเพราะว่าต้องหากิจกรรมให้เขาเฮ็ดนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ